เพื่อขึ้นนำทีมเพชรบ้านสวนนะครับและยิงไว้ลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม การยิงจุดโทษนะครับ
เอาห้าจะฝ่ายนะ
ตอนนี้ความกดดันนะครับก็จะเป็นทีมเพชรบ้านสวนนะครับต้องยิงประตูเพื่อตีเสมอนะครับ ประตูวางลูกให้ด้วยนะครับผมโอ้โหมันใส่ก้อนหินไว้ด้วยนะดูด้วยนะ อ่าไปครับทีมเพชรบ้านสวนนะครับยิงเพื่อตีเสมอนะครับและยิงไว้ลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ หนึ่งเท่านะครับผม เอาละครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กดซอยเอฟซีนะครับ ไปนะครับเบอร์สิบสี่เรานะครับศูนย์หน้าตัวจี๊ดนะครับผม ยิงเพื่อขึ้นนำนะครับ ยิงเพื่อขึ้นนำนะครับ หันหลังนะครับหันหลังนะครับประตูเราหันหลังครับเบอร์นับเก้านะครับหันหน้ามองครับหันหน้ามองประตูเราตอนนี้ แล้วก็ซ้ายสิว่าไงยิง นำเลย สองประตูต่อหนึ่งนะครับผม ไปนะครับ เพชรมาสวนนะครับตอนนี้จะส่งใครยิงนะครับไม่น่าจะเป็นสุบินเรานะครับผมสุบินเราน่าจะยิงลูกทีหลังนะครับ จะจะให้อนาคตของชาติน้องๆได้ยิงนะครับ เอาประตูยิงเอง ยิงโอ้โห ประตูประตูมันกลัวตัวเองแล้ว ผมไม่ได้เซฟเลยนะ อ่า บางแซงนะลูกร้องนะลูกร้องนะเออดูแลลูกด้วยนะลูกกำลังเล็กนะครับบางแซงนะครับประตูนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะเพื่อขึ้นนำนะครับ คนสุดท้ายนะครับแล้วก็ยิงไว้โอ้โหเรียบร้อยครับผมสามประตูต่อสองนะครับ เอาละครับผมสร้างความกดดันนะครับถ้าลูกนี้นะครับยิงไม่เข้านะครับ แพ้นะครับแล้วก็ตกรอบนะครับเพชรบ้านสวนนะครับ แพ้นะครับกดดันมากเลยนะครับผมแล้วก็ไปเก็บพริกเก็บ ผักกะเพรานะครับอยู่ที่บ้านสวนนะครับผม ครับผมแล้วก็ปีหน้าเราก็มาเจอกันใหม่นะครับ เอาละครับผม รู้สึกว่าท้องข้างหน้าจะเยอะมากเลยนะครับผม อ่ะ ยิงมาที่โอ้โห สามประตูต่อสามนะครับทำได้นะครับทำได้นะครับ
มันโดนไปลั่นไปจังวะ
ทำได้นะครับ
อ๋อมันรถหูหักกูแล้ว
เอาละครับผมอันนี้หนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหม กรรมการหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหม
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
เอาละครับ จะเป็น ซอยพีนะครับ จะยิงประตูในลูกที่สี่นะครับผม
แปะขวาแปะขวาฮุกไปทางขวาเลยฮุกไปทางขวา
แล้วยิงไปโอ้โหเฉียบขาดมากเลยครับผมสำหรับเบอร์สิบเจ็ดเรานะครับหน้านิ่งๆครับมีหนวดหน่อยนะครับผมวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปหาเพื่อนแล้วครับผมโอ้โห
เฮ้ยมาเปลี่ยนกับไอ้ใส่ดีกว่าวะ หัวกับมึงนี่ข้ามขานวะ
เรียบร้อยครับ
ไอ้ว่าข้ามขานแล้วก็กินกับมือนะ
อ่าแล้วจะเป็นกองหลังแล้วครับกองหลังสำหรับทีมเพชรบ้านสวนนะครับจะทำการ ยิงลูกจุดโทษนะครับ ยิงไปลูกนี้โอ้โห พี่แซคเราว่าประตูเราหน้าเบอร์สิบแปดนะไม่ได้รับเลยนะไม่รับหันหน้าหนีอย่างเดียวเลยนะ พี่แซคบอกว่าเดี๋ยวหน้าไม่หล่อนะเดี๋ยวลูกจำไม่ได้นะ
ยัดข้อกลางนะ
คือ เก็บทรงไว้ก่อนเก็บทรงไว้ก่อน อันนี้หนึ่งหนึ่งนะครับผม ยิงให้เข้านี้โอกาสตกรอบสูงมากนะครับ ไปครับเบอร์เจ็ดนะครับสำหรับทีมซอยสี่นะครับ ซอยเท้าจริงจริงจริงเว้ยเรียบร้อยครับผม
ดีแล้วดีแล้วไม่ไม่ไม่
ครับผมโอ้ยถ้ายิงไม่เข้านะครับตกรอบนะครับคุณจะทำให้ทีมคุณตกรอบนะครับ คุณฝังใจไปอีกหนึ่งปีนะครับผมคุณป้องนะครับ ดูแลตัวเองนะครับใส่ถุงเท้าให้เรียบร้อยนะครับรองเท้านะครับเช็คสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ
เฮ้ยมึงมาเอาเกิบกูดีกว่าวะ
ครับผม
เอาเฮ้ย
ตอนนี้มีการสู้กันอยู่นะครับผม
เปลี่ยนเกิบกูดีกว่า
ถ้าคุณยิงไม่เข้านะครับมันจะเป็นตาบาปคุณอีกหนึ่งปีนะครับ เอาละครับผมคุณป้องครับ ยิงไปแล้วเรียบร้อยครับผมโอ้ย ตอนนี้คือดวลกันนะครับหนึ่งต่อหนึ่งลูกนะครับผมทีมไหนยิงไม่เข้านะครับก็จะแพ้ตกรอบเลยนะครับ
เฮ้ยต่อให้มาต่อยิงสุกกันดีกว่าวะ ต่อยิงสุกเอาดีกว่าเว้ย
ไอ้ฮอปรับให้ได้ไอ้ฮอป
ตอนนี้ มีการเรียกร้องเป่ายิงฉุบกันดีไหมเพราะว่านักฟุตบอลเราเก่งเหลือเกินนะครับบ้านสวนซ้อนนะครับผม ทั้งสองทีมเอากันไม่ลงนะครับ
มัน
เอาไปแล้วครับผม แล้วซอยสี่นะครับจะยิงขึ้นนำนะเบอร์สิบหกครับซอยเท้ายิงไปเรียบร้อยครับผม ประตูก็บอกพยายามรับนะครับรับไม่ได้นะครับผม
เฮ้ยผู้เล่นในทีมเปลี่ยนได้บอกว่าผมไม่ไหม
อ่ะตอนนี้น่าจะเป็นกัปตันทีมของเรานะครับคุณสุบินนะครับผม
ไอ้เซฟเลย ไอ้เซฟบ่
เพื่อทำการตีเสมอนะครับกดดันนะครับผมยิงไม่เข้านะตกรอบนะครับผม คุณสุบินครับ ซอยเท้าไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้นะ
เดี๋ยวมาใจไปได้กูให้
เฮ้ยมาใจมาเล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 ย มั่นใจเลย
อันนี้อยู่ที่
เทปไปเลยเดี๋ยวมันจังหวะเขาล็อกของมันเอง
ผู้ จัดการกีฬานะครับจะเปลี่ยนประตูได้ไหมครับ แล้วแต่อ่าตอนนี้ครับผมกลายเป็น
ใจมันโคตรกว่า
ประตูของทีมซอยสีนะครับผมทำการยิงครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมขึ้นนำไปอีกแล้วนะครับ
ปฏิกิริยานะเว้ย
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ
ไปไปไปจับตัวจับตัวจับตัวเอาเลยลูกสุดท้ายมึงเลยมั่นใจเลย
สามวันสองคืนนะครับยังยิงกันไม่จบนะครับยังหาผู้ชนะกัน
ไปอย่างปลาเวกเรามา
บอลเอาไวจังมันมัน
ไม่ได้นะครับ
จะหลับตาแล้ว
มันมันโซ่มันโซ่มันโซ่
ไปนะ
บอลมันโซ่
มันรับบอลนะ
นี้แล้วเด้
อ๋อไอเสียตัวก่อน
เอาให้มันร้องให้มันร้องให้มันร้องเลยมันร้อง
ลองลูกเดียวนะ
มันร้องรถโอ้ยเรา บอลบ่มีอย่างนั้นอ่ะ
ครับผมตอนนี้ ยิงไม่เข้านะครับแพ้นะครับผมยิงไม่เข้านะครับตกรอบนะครับ
เออกูยิงกูก็รับได้หรอ
แล้วก็ยิง
โอเคโอเค
เป็นทีม